2 3ไหลมาข้างหน้าเลยครับท่านขอบคุณครับ
เช้านี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ บอกได้เลยว่า
จังหวัดจันทบุรีครับจะนำธงไตรรงค์ผืนนี้ปักลงบนรถไฮลักซ์รีโวเพื่อประชาสัมพันธ์
ค่ะ
2 1 เรียบร้อยครับ
หนึ่ง เย้
เราปักธงไตรรงค์
ครบเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับและแน่นอนเลยฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเราครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คณะกรรมการกิจ
แล้วก็
การ
ผมก็มาครับมา
ค่ะ
มีขนมเปี๊ยะมาให้ มีน้ำเต้าหู้มาให้
มีปลาท่องโกที่มีน้ำจิ้มโอ้โห
มีสลัดนะครับ
สลัดด้วยสลัดด้วย
ใช่มีสลัดด้วย
นะครับผมนี่ฮะเอามาให้เยอะมาก
ใช่
ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีที่ติดตาม แล้วพอเราผ่านมาถึงในพื้นที่ของท่านเนี่ยท่านก็ดูแลเรา
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่ที่ฮะจะเป็นพื้นเดียวกันครับที่นักกีฬาของจังหวัดระยองอนุญาตให้เราวิ่งส่งธงชาติไทยได้แต่ต้องสวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
รอยต่อของจังหวัดจะมี เรียกว่าคลองนายายอา
จะทำการวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะกันต่อค่ะ
เรียบร้อยครับธงพร้อมจะสะบัดต่อที่จังหวัดระยอง
และนะคะเดี๋ยวชาวระยองทุกท่านนะคะมาส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยกันได้เลยจ้า โอเคนะคะถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันต่อเลยค่ะ
Let's go จังกิ๊กจังกิ๊ก
มาแล้ว
ได้ยินนะครับ
สวัสดีค่ะ ทั้งเรียนร้านขายทุเรียนมีอะไรอยากจะฝากทีมงานมาฝากมาได้นะคะแหมไปนั่งเฉยอยู่กับเขาเหมือน
แหม
เป็นเจ้าของร้านเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณแม่
เฮียแคทเราเข้าได้ทุกพื้นที่
ขายดีขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับช่วยเคลื่อนจุดทุเรียนมาทางนี้หน่อยได้ไหมฮะ
คุณได้ดมกลิ่นก็ยังดี ไม่น่าเชื่อ
ไม่ขอมือหน่อยขอมือหน่อยยกมือหน่อยเล่นกล้องผมเล่นกล้องผมเล่นกล้องผม
และตอนนี้
ไล่เด็กนักเรียนอย่างนี้แล้ว
เด็กดื้อๆอย่างนี้
ตามเด็กไม่ทัน
ตามเด็กไม่ทัน